เทศบาลนครมีหน้าที่ต้องทำในเขตเทศบาลให้มีและบำรุงทางบกทางน้ำ ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มาตรา ห้าสิบหก ประกอบด้วยมาตรา ห้าสิบ ห้าสิบสาม การขยายถนนภายในเขตเทศบาลนี้ก็อยู่ในหน้าที่ของเทศบาลนคร แต่เมื่อขยายถนนเสร็จจึงค่อยเปิดให้รถสัญจรไปมาในถนนได้แล้ว ปรากฏว่ายังมีบ่อสาธารณะเข้าไปอยู่ในถนนบ่อนี้ขอบเป็นคอนกรีต สี่เหลี่ยมกว้างยาวด้านละหนึ่งเมตรและสูงจากพื้นดินครึ่งเมตร เทศบาลย่อมเห็นได้อยู่แล้วว่าเป็นสิ่งอันตรายแก่รถและผู้คนสัญจรไปมาอย่างมาก ที่จะปล่อยให้มีบ่ออยู่เช่นนั้น แต่เทศบาลกลับละเว้นหน้าที่อันจะต้องกระทำกล่าวคือ ต้องจัดให้ถมบ่อ ทำให้เป็นพื้นเดียวกับพื้นถนนเสียก่อนที่จะเปิดถนนให้รถผ่านไปมาได้ ทั้งยังปรากฏว่า เทศบาลไม่ได้จัดให้มีสิ่งกีดกั้นบ่อนี้เป็นเครื่องหมายให้สะดุดตาแก่ผู้คนที่ผ่านไปมา และในเวลากลางคืนก็มิได้จัดให้มีโคมไฟจุดให้ความสว่างตามสมควร จนเป็นเหตุให้รถผู้เสียหายขับไปชนขอบบ่อนี้เข้าและเกิดการเสียหายขึ้น ดังนี้ต้องถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของเทศบาล ทำให้ผู้เสียหายที่ขับรถสัญจรถนนดังกล่าว ได้รับความเสียหาย ซึ่งเทศบาลจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้เสียหาย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสอง ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตร-ไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ